กันนะคะ ตัดมาที่อากาศอีกครั้งหนึ่ง
ทางตรงสุดท้ายแล้วครับเหลืออีกประมาณ 800 เมตรจะเข้าเส้นชัยนะครับ 26 นาที 14 วินาที
กัดฟัน
Hicham Amghar ครับ
คือตอนนี้เขารู้แล้ว <laughs> เขารู้แล้วว่าเขานำ เขาก็จะมีแรงส่งเพื่อสุดท้ายเต็มที่เลย
โอ้โหดูทรงวิ่งดิครับกระชากด้วย QL ตัวที่เป็นกลุ่มลอมบอยด้านหลังเป็นกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับก่ระชากจริงๆนะกระชากแบบตัวไม่บิดด้วยอ่ะคือการวิ่งในระยะไกลในปัจจุบันนะครับเราจะไม่ได้บิดลำตัววิ่งแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้ไหล่นะครับที่บอกว่านักวิ่งไม่ได้ใช้แขนเนี่ยหมายความเขาไม่ได้ใช้แขนจริงๆนะเขาโคแขนด้วยเฉยแต่ขณะเดียวกันเขาใช้กล้ามเนื้อหลัง
ใช ค่ะ ค่ะ
นะครับทั้งกลุ่มลอมบอยก็ดีแล้วก็ QL ก็ดีในการดึงกระชากให้เกิดแรงบิดของลำตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิ่งจะวิ่งให้ดีวิ่งให้เร็วแล้วก็วิ่งให้มั่นคงเนี่ย
โอ้โห
ต้อง weight training ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันเป็นการสร้างทั้งระบบ neuro แล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก่อนที่คุณจะไปวิ่งไกลนะครับการวิ่งไกลไม่ทำอะไรยากครับก็คือวิ่งเร็วๆนั่นแหละแต่ทอนแรงลงเพื่อให้วิ่งระยะไกลได้ฉะนั้นสตาร์ทอัพคุณวิ่งดีปลายทางคุณต้องดีแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ ต้องสามารถยืนระยะได้โดยที่ไม่เหน็ดเหนื่อยซึ่งความเหน็ดเหนื่อยบางครั้งมันมาจากความเมื่อย
โอ้โห
ของกล้ามเนื้อนะคะ
คือเรียกว่า3กิโลสุดท้ายพี่เจ้ย HichamAmghar ของเรานี่ ไม่ผ่อนนะไม่แน่ใจว่าเบรกแตกหรือเปล่านะหรือเบรกเสียหรือเปล่าถูกวิ่งอัดจริงๆนะครับ
ยิ่งวิ่งยิ่งเร็วหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเลยนะเนี่ย
โอ้ครึ่งแรกทำไว้14นาที39ผมว่าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะประมาณ14นาทีต้นๆแหละ
ค่ะ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นะครับดู
ดูเหมือนยิ่งวิ่งยิ่งเร็วนะคะ
โอ้โหจังหวะสุดยอดมากจริงๆครับ HichamAmghar จากโมร็อกโกนะครับเพื่อนๆจำชื่อนี้ไว้เลยนะ โหดจริงๆนะครับมาจากไหนไม่รู้
เอาจริงๆในแง่ของรูปร่างเนี่ยนะเขามีส่วนสูงที่น้อยกว่าพวกนักวิ่งแอฟริกันท่านอื่นๆที่เกาะกลุ่มกันเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็ดูมีกล้ามเนื้อไม่ได้ลีนเท่ากับกลุ่มนั้นแต่ว่าแรงเยอะนะคะแล้วก็แข็งแรงมากๆ
นะฮะ มาแล้วครับ400 เมตรสุดท้ายเท่านั้นนะครับของระยะ10 กิโลเมตรของ Bangsaen10 ในวันนี้นะครับ1 นะครับจากโมร็อกโก2เอธิโอเปียและ3จากเคนยาครับ
ยอดเลย
กุยเดต้าตัวเต็งตอนนี้อยู่เบอร์2นะครับแล้วก็ต้องน่าจะหมดสิทธิ์แล้วล่ะเรามาดูดีกว่านะครับว่า HichamAmghar จะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะครับ28 นาที 20 วินาทีเหลืออีก40 วินาทีเท่านั้นครับ มาแล้วครับ HichamAmghar นะครับเพื่อนๆที่อยู่บริเวณใกล้เส้นชัยมาดูแชมป์ของเราวันนี้ได้นะครับเขาโหดร้ายจริงๆตั้งแต่กิโลเมตรที่7นะครับ
โอ้โห เขาเรียกว่ากวดกันสุดฤทธิ์เลยนะคะหรือแม้แต่ผู้ตามตอนนี้ก็ยังคงพยายามอย่างสุดความสามารถเอาตอนนี้นะคะตั้งเส้นชัยรอเรียบร้อยเพื่อที่ต้อนรับนักวิ่งมาแล้วค่ะ
แล้วก็ เสร็จเข้ามาแล้วครับมาแล้วครับลำดับที่1ของเรานะครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับแชมป์ Bangsaen10 นะครับวันนี้ HichamAmghar ครับแล้วก็ตามด้วยที่2เพียงแค่3วินาทีเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะเวลาอย่างไม่เป็นทางการน่าจะอยู่ที่ราวๆ28นาที53วินาทีค่ะ
สำหรับ2ลำดับวันนี้1 2วิ่งต่ำกว่า29นาทีนะครับพี่เจ้ยโหดมากเลยทีเดียวครับแล้วก็ลำดับที่3ในวันนี้ครับสแตนลีย์คามูนะครับจากเคนยาครับ
แน่นอนค่ะ
และนี่คือโฉมหน้าแชมป์ของเราในวันนี้นะครับรับเงินรางวัลถ้วนๆ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ